สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับนะครับ วันนี้อยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ไม่ได้มาดูแฟนตาซีไอแลนด์อันนั้นดูไปแล้ว ดูหนังเรื่อง Akimbo ไม่ใช่สิ วันนี้มาอยู่ที่ Promenade Cineplex ครับ ดูเรื่อง Guns Akimbo หนังใหม่ของพระเอกแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ เรื่องนี้แฮร์รี่โตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว ตอนนี้เขามีหนังอยู่ 2 เรื่องที่เข้าฉายในโรงทั่วโลกก็คือเรื่อง Escape from Pretoria มันก็เป็นหนังของชาติอะไรอีกชาติหนึ่งเนี่ย แล้วเรื่องนี้ Guns Akimbo เป็นหนังของร่วมทุนระหว่างเยอรมันนิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์เป็นหลักเลย เยอรมันแล้วก็อังกฤษ ได้ฉายแค่ไม่กี่ประเทศในโลกเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสถานการณ์โควิด -19 หรือเปล่านะครับ ฉายได้น้อยแล้วก็ทำรายได้ทั่วโลกขณะนี้ยังไม่ถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับ แต่ก็ได้เข้าประเทศไทยแล้ว เราดูคะแนนจาก IMDb แล้วได้คะแนนจากนักวิจารณ์แค่ 4 กว่าๆเท่านั้น แต่ประชาชนก็ให้ถึงเกือบ 7 แล้วพี่โอก็ดูในฐานะของประชาชนพี่โอก็ให้ได้ 7 เลยนะครับ ให้มากกว่าค่าเฉลี่ยไปอีก เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกสนองตอบอารมณ์พี่โอมากๆ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีพี่โอก็ชอบตัวแดเนียล แรดคลิฟหรือผู้แสดงในบทแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่แล้ว และเรื่องนี้เขาแสดงเกินกว่าที่เขาแสดงในแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเยอะ เรื่องนั้นก็แสดงเป็นเด็กน้อยสนุกสนานแล้วก็แบบมันดูเป็นผู้ดีอังกฤษอะแต่ครั้งนี้มันดูถ่อยดูเถื่อนดู แบบว่าถอดเสื้อผ้าเล่นขนรุงรังเต็มตัวสมชื่อแฮร์รี่มากๆ แล้ว มันก็มีฉากที่เคยได้ยินว่าเขาเคยแสดงละครเวทีที่ต้องนูดทั้งเปลือยทั้งตัวอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ใส่กางเกงในเล่นก็เขาก็ไม่รู้สึกอะไร และมีบางฉากเห็นจู่ด้วย <laughs> ก็ต้องไปดูเองในโรงนะครับ ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอม เรื่องนี้เห็นว่าตัว ที่เป็นตัวเอกอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงนะครับ เล่นเป็นนิกซ์เป็นคู่ปรับของเขา ก็ มีรอยสัก Deathly Hallow เป็นภาค อะไรนะ เครื่องรางยมทูต ก็ทำให้สองคนนี้แสดงเข้าขากันได้เป็นอย่างดี ซึ่งก็เหมือนกับว่านางเอกก็เป็น fun club ของแฮร์รี่ ไม่ใช่นางเอกเป็นตัวเอก นางเอกเป็นอีกคนหนึ่งนางเอกชื่อโมนาในเรื่องเป็นคนโปรดของพี่โอเลย เพราะว่าเป็นความสวยงามที่สุดในเรื่องแล้ว เพราะทั้งเรื่องมันมีแต่ความที่ดูแล้วไม่สบายตานะครับ แต่ว่าเราสบายใจเพราะว่าหนังมันสนุก มันไม่สบายตาเพราะฉากมันดิบมันเถื่อน มันดูแล้วอารมณ์ให้ความรู้สึกก็เหมือนดูหนังของ ฌองคลอดแวนแดมแบรดพิต เจสันสเตแตมอะไรพวกนี้เป็นหนังต่อสู้เหมือนหนังเกมอย่างพวก Doom พวก Mortal Kombat อะไรนะครับ เดินเรื่องเร็วมาก แล้ว แต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายทารุณถึงจะฆ่ากันเลือดตกยางออกตลอดทั้งเรื่องแบบจอห์นวิก แต่อย่างจอห์นวิกเราก็ดูแล้วสบายใจเหมือนกันใช่ไหมครับ เรื่องนี้ดูแล้วสบายใจกว่า เพราะว่ามันมีเพลงประกอบที่เพราะมากอย่างเช่นเพลงยุค 8090 You Spin Me Round ของ Dead or Alive ใช่หรือเปล่านะจำชื่อศิลปินไม่ค่อยได้ละ แล้วก็มีเพลงประเภทร็อกประเภท electronic pop electronica อะไรประเภทนี้คือยุคดิสโก้เก่าๆ ยุคดิสโก้ร็อกเก่าๆ สมัย 80 90 และมันก็เหมาะกับหนังเรื่องนี้มากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันอยู่ในยุคปัจจุบันหรือเปล่า แต่ว่าดูฉากดูการแสดงการไล่ล่าแล้วมันเหมือนหนังที่ย้อนกลับไปประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะครับ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มเฟื่องฟู มี dark web มี มันพล็อตเรื่องมันก็เหมือนกับหนังหลาย ๆ เรื่องอ่ะที่จับคนมาเล่นเกม แล้วก็สนองความต้องการของคนที่เล่นเว็บเถื่อน เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ไม่ได้ให้อารมณ์โหดร้าย ให้อารมณ์สนุกอย่างเดียวนะครับ เป็นหนังประเภท comedy action และเราก็ได้เห็นแดเนียล เรดคลิฟในฉากในบทแอคชั่นเต็มๆ เรื่องนี้ พี่โอคิดว่าสนองความต้องการของคนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ดีมากๆครับ ก็ให้ไป 7 เต็ม 10 เป็นหนังที่โอเคเรื่องหนึ่ง ถึงใครๆจะว่ายังไงไม่ดียังไง พี่โอยอมรับว่าหนังที่เข้าใหม่ 4 เรื่องสัปดาห์นี้ เรื่อง Fantasy Island ไม่ไหวเลย เรื่อง I Still Believe ก็เกินเอื้อมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้ดู เอมม่ายังไม่ได้ดู แต่ว่าเขาว่าเป็นหนังดีเหมือนกัน เอมม่าเป็นเรื่องที่คะแนนที่สูงที่สุดในบรรดา4เรื่อง แต่สำหรับวัยรุ่นแล้วพี่โอคิดว่าเรื่องนี้ดีสุดครับ Guns Akimbo เหมาะกับวัยรุ่นที่สุด และไม่ต้องห่วงเรื่องความกังวลรุนแรงนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้อง ที่ญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายไม่ต้องห่วงเด็กๆ เด็กๆเขาไม่ใช่ดูเฉพาะความรุนแรงจากภาพยนตร์ในการ์ตูนในเกมเขาก็รุนแรงพอสมควรและโตขึ้นไม่เห็นจะเป็นคนที่ผิดปกติตรงไหนเลยพี่โอตอนเด็กพี่โอก็อ่านการ์ตูนรุนแรงพวกนี้แล้วก็ดูหนังรุนแรงพวกนี้โตขึ้นพี่โอยังเป็นคนดีๆอยู่ในศีลในธรรมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กเขารู้เขาแยกแยะออกว่าอะไรถูกอะไรควรดูหนังก็เพื่อความสนุกเท่านั้นมีน้อยมาก1ในพัน1ในล้านแหละที่จะเอาที่ดูหนังแล้วจะออกไปฆ่าคนเล่นและในหนังในเรื่องก็ไม่ได้บอกว่าพระเอกมันเป็นคนที่มีจิตใจต่ำช้าโหดร้ายพระเอกก็เป็นคนดีและตัวเยนิกซ์ที่เป็นคู่ปรับก็ไม่ใช่คนร้ายหมายถึงมันไม่ได้ร้ายโดยสันดานไม่ได้ร้ายโดยจิตใจแต่ร้ายด้วยสถานการณ์บังคับเพราะฉะนั้นหนังมันมีเหตุมีผลในตัวของมันเองเรื่องนี้ไม่ใช่หนังไม่ดีนะครับ Guns Akimbo มาจากประเทศที่ดีด้วยประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งมีผู้ติดเชื้อน้อยกว่าเราด้วยซ้ำมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราควรสนับสนุนหนังนิวซีแลนด์ ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะ โทษทีมือพี่ไม่ว่างครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องอะไรเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่อง ความรู้ภาษาไทยสนุกกับภาษาไทยก็คอมเมนต์ได้หรือจะมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้นะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ Nitithep OK กด subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่เอาเอาไลค์วิวแชร์นะครับและเรามาพบกันในคลิปอื่นๆ หรือจะมาไลฟ์คุยกันสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ครับ และพบกันในคลิปต่างๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร